สวัสดีครับ ผมนายวรุฒ สุขหงษ์นะครับ อาจารย์แผนกสามัญนะครับ วันนี้นะครับจะสอนในรายวิชา ทักษะการดำรงชีวิตเพื่อสุขภาวะนะครับ วันนี้เรามาเรียนกันในหน่วยที่สี่นะครับ การดูแลสุขภาพเบื้องต้นของผู้สูงอายุนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนะสภาพ สังคมหรือในชีวิตประจำวันนะครับ เรามีผู้สูงอายุค่อนข้างเยอะนะครับบางครอบครัวก็มีปู่ย่าตายายนะครับที่ต้องดูแลนะครับ ดังนั้นเรามาดู คำจำกัดความก่อนนะครับของผู้สูงอายุนะ โดยคนที่ เรียกว่าวัยชราวัยคนแก่นะหรือว่าวัยผู้สูงอายุเนี่ยนะครับ เขาให้คำจำกัดความว่า ต้องมีอายุประมาณต้องมีอายุหกสิบปีขึ้นไปนะครับหกสิบปีนี้คือเรียกว่าผู้สูงอายุผู้สูงวัยแล้ว ซึ่งในประชากรของประเทศไทยของเราเนี่ยครับ คนไทยก็มีอายุนะเฉลี่ยก็ประมาณหกสิบปีถึงหกสิบห้าปีขึ้นไปนะครับ ดังนั้นในสมรรถภาพการทำงานของ ร่างกายนะของแต่ละบุคคลนะครับช่วงอายุประมาณสามสิบปีเนี่ยนะก็เริ่มที่จะถดถอยแล้วนะไม่ว่าจะเป็น อวัยวะต่างๆนะครับเริ่มที่จะเสื่อมสังขารลงนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่การรักษาตัวนะบางคนอายุเจ็ดสิบปีก็ยังแข็งแรงนะครับก็ยังสามารถที่จะ ทำกิจกรรมนะครับสามารถที่จะทำงานได้ปกติ แต่บางคนหกสิบอ่าหกสิบปีนะครับก็อาจจะ มีโรคมี โรคประจำตัวนะครับหรือบางคนก็ถึงขั้นเดินไม่ได้เลยก็มีนะครับเพราะการในใช้ชีวิตประจำวันของแต่ละคนใครที่ดูแลตัวเองนะครับมันก็ส่งผลระยะยาวในการใช้ชีวิตนะครับแต่ถ้าใคร ไม่ค่อยดูแลตัวเองมันก็สามารถทำให้ร่างกายของเรานั้น ไม่ ยืนยาวไม่สังขารได้นะครับ นะนี่คือคำจำกัดความของผู้สูงอายุนะครับ ดังนั้นในการส่งเสริมดูแลผู้สูงอายุนะครับนะปัจจัยที่นะส่งเสริมให้ผู้สูงอายุนั้นนะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับมีร่างกายที่อายุยืนนะครับมีอยู่สามปัจจัยนะในการดูแลนะครับก็คือเราเรียกได้ว่าสามอนะครับอที่หนึ่งก็คืออาหารนะครับกินอย่างถูกต้องนะครับอที่สองก็คือออกกำลังกายนะครับมีการออกกำลังกายที่เหมาะสมสม่ำเสมอ แล้วก็อสุดท้ายอนามัยนะครับ ดูแลทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจนะครับ ก่อนที่เราจะ ไปพูดถึงสามอนะครับ เรามาพูดถึงในเรื่องของ การดูแลผู้สูงอายุในช่วงของโควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งปัจจุบันตอนนี้นะโรคนี้ก็ค่อนข้างที่จะนะระบาดแล้วก็ ส่งผลต่อผู้สูงอายุค่อนข้าง เยอะพอสมควรนะครับอันตรายต่อผู้สูงอายุนะครับดังนั้นใครครอบครัวไหนที่ อาจจะมีปู่ย่าตายายอยู่ด้วยนะมีผู้สูงอายุอยู่ด้วยนะครับเราจะมีวิธีการมีแนวทางยังไงในการดูแลนะครับพวกเขานะครับอาจารย์ก็จะมีอยู่ประมาณ หกเจ็ดข้อนะครับที่จะนะมานำเสนอให้พวกเราได้ดูแลได้ปฏิบัตินะครับ หนึ่งนะครับ พยายามล้างมือนะด้วยน้ำสบู่นะครับใช้เวลาประมาณ สิบถึงยี่สิบ วินาทีนะครับก่อนที่เราจะ รับประทานอาหารก่อนที่จะเข้าห้องน้ำนะครับหรือหลังจากที่มีการไอมีการจามนะครับ การที่เราใช้เจลนะครับสเปรย์ฉีดนะอย่างน้อยๆก็สามารถป้องกันได้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเรามีการล้างด้วยน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำสบู่นะครับหรือว่า น้ำเปล่าก็ได้ นะครับ ถ้าเรามีการล้างชำระเนี่ยนะมันจะคลีนกว่ามันจะสะอาดกว่านะครับ สองนะครับ ไม่สัมผัสใบหน้านะโดยตรงนะไม่ว่าจะเป็น จมูกนะทางปากนะครับนะเพราะ เจ้าเชื้อโรคนี้มันค่อนข้างที่จะ เข้าไปได้ง่ายนะครับนะมือเราอาจจะไปจับ สิ่งของต่างๆไม่ว่าจะเป็น เงินไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ต่างๆนะครับนะพยายามหลีกเลี่ยงนะในการสัมผัสใบหน้านะตาหูจมูกนะครับ สามกินอาหารร้อนนะครับแล้วก็ใช้ของส่วนตัว นะเมื่อก่อนเราอาจจะ กินร้อนช้อนกลางนะครับใช้ของร่วมกันนะแต่ตอนนี้ให้เรา แยกนะครับแยกให้ผู้สูงอายุนะครับใช้ของส่วนตัวนะครับเพื่อเป็นการป้องกัน สี่งดออกนอกบ้านนะครับหากไม่จำเป็นนะแน่นอนล่ะตอนนี้พวกเรา ทั้งพวกเราทั้ง ทุกๆคนนะครับตอนนี้ก็พยายามงดที่จะออกนอกบ้านนะครับออกนอกสถานเคหะนะเพื่อเป็นการป้องกันนะไม่แพร่กระจายหรือไม่ไปรับเชื้อนะครับ ห้านะใส่หน้ากากสวมหน้ากากนะครับไม่ว่าจะเป็น บริเวณรอบบ้านนะครับ ภายในตัวบ้านเองก็ตามนะครับพยายาม ใส่หน้ากากไว้ตลอดเวลานะครับอย่างน้อยๆก็เป็นการป้องกันตัวเราไว้ก่อนนะป้องกันผู้สูงอายุไว้ก่อนนะครับ หก นะครับเว้นระยะห่างผู้สูงอายุนะออกจากกันอย่างน้อยประมาณสองเมตรนะครับ แน่นอนละผู้สูงอายุค่อนข้างที่นะอันตรายถ้าได้รับ ผลกระทบถ้าได้รับเชื้อแล้วนะครับ โอกาสที่จะอันตรายค่อนข้างสูงดังนั้นพยายามให้ ผู้สูงอายุนะอยู่ห่างจากผู้อื่นนะครับอย่างน้อย สองเมตรนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะ ใช้ช่องทางในการติดต่อสื่อสารนะครับนะบางคนอาจจะ คิดถึงปู่ย่าคิดถึงตายายนะครับ ให้ใช้ช่องทางในการ ติดต่อสื่อสารเช่นนะพวกโซเชียลต่างๆนะไม่ใช่เป็น ไลน์ นะครับ Facebook นะครับนะเราสามารถใช้สื่อตรงนี้นะในการ ติดต่อสื่อสารกับท่านได้นะครับนะเพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงนะไม่ไปพบเจอไม่ไป พบปะนะครับ อันนี้คือแนวทางในการ ดูแลผู้สูงอายุนะครับในช่วงโควิด สิบเก้า นะรวมไปถึงตัวพวกเราด้วยนะครับให้ยึดหลักแนวทางนี้ในการดูแลตัวเองเบื้องต้นไว้ก่อนนะเพื่อเป็นการ ป้องกันตัวเองด้วยนะครับป้องกันคนในครอบครัวนะครับป้องกันคนรอบข้างของเรา นะครับเพราะเราอยู่ในพื้นที่ค่อนข้างที่จะ เสี่ยงนะครับอันตราย ต่อไปเราย้อนกลับไปที่ หลักสามอนะครับหลักสามอในการดูแลผู้สูงอายุนะครับส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ นะครับอันนี้รวมไปถึง พวกเราด้วย นะครับพวกเราสามารถที่จะใช้หลักตัวนี้ในการดูแลตัวเองด้วยนะครับ อที่หนึ่งนะในเรื่องของอาหารนะครับ อาหารกินอย่างถูกต้องนะครับ อาหารเป็นปัจจัยหลักสำคัญเลยนะในการ ดูแลสุขภาพร่างกายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโภชนาการต่างๆนะครับอาหารห้าหมู่นะเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ อาหารห้าหมู่มีอะไรบ้างนะครับโปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรตนะวิตามินเกลือแร่นะครับโปรตีนได้แก่อะไรนะพวกเนื้อนมไข่ต่างๆนะครับจะไปช่วยในเรื่องของการ เสริมสร้างกล้ามเนื้อนะครับ ซ่อมแซมกล้ามเนื้อต่างๆ คาร์โบไฮเดรตนะครับนะก็พวก ข้าวแป้ง นะครับน้ำตาลต่างๆนะคาร์โบไฮเดรตก็จะ ให้พลังงานนะครับแก่ร่างกายร่างกายของเราต้องการที่จะ ใช้พลังงานในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับดังนั้น คาร์โบไฮเดรตเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อร่างกายนะครับขาดไม่ได้ ไขมันนะครับไขมันก็มีพวก น้ำมันจากพืชน้ำมันจากสัตว์ต่างๆนะครับไขมันก็มีสองลักษณะไม่เป็นไขมันดีนะครับแล้วก็ไขมันไม่ดี ไขมันดีไขมันไม่ดีนะครับได้จาก พวก พืชต่างๆไขมันพืชน้ำมันพืชน้ำมันจากสัตว์ต่างๆนะครับอันนี้ก็จะให้พลังงานแก่ร่างกายนะครับให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายนะแต่ทานในปริมาณที่มากนะก็ส่งผลกระทบนะครับต่อร่างกายสะสมไขมันได้เยอะนะครับ นะแต่ไขมันดีนะครับเป็นสิ่งที่ร่างกายต้องการนะครับไขมันดีได้จากอะไรได้จากพวกถั่วต่างๆนะครับพวกถั่วอัลมอนด์นะครับพวกถั่วลิสงต่างๆนะพวกนี้จะให้ไขมันดีนะครับนะมีประโยชน์ต่อร่างกาย ต่อไปวิตามินนะพวกผักผลไม้ต่างๆนะครับวิตามินเกลือแร่นะคือผักผลไม้ต่างๆดังนั้นนี่คืออาหารห้าหมู่เป็นสิ่งที่จำเป็นต่อร่างกายดังนั้นในการที่เราจะรับประทานในการในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับควรที่จะกินอาหารให้ครบห้าหมู่ นะครับ อันนี้สำหรับพวกเราแต่ถ้าสำหรับผู้สูงอายุนะครับก็ หนึ่งแหละนะควรลดอาหารประเภทแป้งให้น้อยลงนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำตาลต่างๆนะที่ได้มาจากพวกน้ำอัดลมน้ำเชื่อม น้ำผึ้งก็มีส่วนนะครับให้ลดน้ำตาลพวกนี้ลงนะครับ แต่ต้องกินอาหารพวกประเภทโปรตีนให้มากขึ้นนะครับเช่น โปรตีนที่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุนะครับก็คือได้จากพวกปลานะครับโปรตีนจากไข่นะครับอันนี้จะเหมาะกับผู้สูงอายุแต่ถ้าเป็นโปรตีนจากเนื้อสัตว์อันนี้จะ ค่อนข้างที่จะลำบากนะแก่ผู้สูงอายุเพราะว่าอวัยวะอวัยวะต่างๆนะครับในร่างกายของเขาค่อนข้างที่จะทำงานได้ช้า ดังนั้นมันก็จะย่อยได้ยากนะครับทำให้ ท้องอืดได้นะครับ ดังนั้นโปรตีนที่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุก็คือพวกโปรตีนจากปลานะครับโปรตีนจากไข่ นะครับ ต่อไปไขมันนะครับควรลดนะครับหลีกเลี่ยงพวกไขมันสัตว์นะไขมันของทอดต่างๆนะครับ รวมไปถึงพวกอาหารของหวานที่อาจจะใส่พวกกะทิบ้างนะครับนะไขมันพวกนี้เป็นสิ่งที่ไม่จำเป็น แก่ร่างกายดังนั้นควรที่จะ หลีกเลี่ยงนะครับหรือลดลงในปริมาณที่น้อยนะครับไม่ไม่ทานในปริมาณที่เยอะ กินผักผลไม้นะพวกวิตามินนะ เพื่อ ทำให้ใยกากอาหารใยต่างๆเนี่ยนะไปช่วยในเรื่องของ ท้องไม่ผูกบ้างนะครับแล้วก็ดื่มน้ำนะในปริมาณ หกถึงแปด แก้วนะครับที่เหมาะสม นะนี่คือการรับประทานอาหารสำหรับผู้สูงอายุ นะครับ ต่อไปอที่สองก็คือ ออกกำลังกาย นะครับ แน่นอนการออกกำลังกายนะครับเป็นสิ่งที่ ไม่ว่าจะผู้สูงอายุนะครับหรือ พวกเราเองนะครับควรที่จะมีการออกกำลังกาย แต่การออกกำลังกายนะครับที่เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุนะไม่ว่าจะด้วยสมรรถภาพร่างกายของเขาเองนะอาจจะไม่ได้แข็งแรงนะเท่ากับตัวพวกเรา แต่ก็มีวิธีการที่ ออกกำลังกายที่เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุเช่นอะไรบ้างเช่นอาจจะ เดินนะครับเดินในหมู่บ้านเดิน ในสวนสาธารณะบ้างนะครับแต่ตอนนี้คงไม่ได้นะครับตอนนี้อาจจะเดินแถว บริเวณบ้านนะครับ ว่ายน้ำนะครับขี่จักรยานนะว่ายน้ำก็ ช่วยบำบัดนะครับช่วยบำบัดช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อนะครับ อาจจะไม่ถึงกับว่ายก็ได้นะครับอาจจะ เดินในน้ำนะครับนะเพื่อเป็นการ พยุงน้ำหนักตัวของเขาด้วยนะอาจจะมีคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะนะครับเป็นการพยุงน้ำหนักนะช่วยในเรื่องของ ข้อต่างๆนะครับไขข้อต่างๆนะก็จะช่วยพยุงตัวพยุงน้ำหนักนะครับอันนี้คือ การออกกำลังกายที่เหมาะสมสำหรับนะผู้สูงอายุ นะครับ มันก็จะทำให้ร่างกายของเขาเนี่ยนะมีภาวะ เลือดได้สูบฉีดนะครับกล้ามเนื้อได้ทำงานนะครับ มันก็จะทำให้ ร่างกายของเขานั้นอาจจะแข็งแรงขึ้นนะครับอาจจะเจ็บป่วยน้อยลงนะครับ สุดท้ายนะครับนะสุดท้าย อที่สามนะครับก็คือ อนามัยนะครับอนามัย อันนี้คือในเรื่องของ สุขภาพกายด้วยนะครับสุขภาพจิตด้วยนะครับอนามัยก็เป็นสิ่งสำคัญในการดูแลผู้สูงอายุนะครับอันดับแรกก็คือในเรื่องของโรคภัยต่างๆนะครับเราควรที่จะมี การตรวจประจำปีนะครับสำหรับผู้สูงอายุ เขาอาจจะมีโรคแทรกซ้อนนะครับ โรค คนชรานะโรคคนผู้สูงอายุนะครับ ดังนั้นควรที่จะมีการตรวจ สุขภาพประจำปีนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของ สุขภาพจิตนะครับการที่ทำให้เขามีสุขภาพจิตแน่นอนผู้สูงอายุ อาจจะไม่ได้ทำงานอาจจะ ไม่ได้ออกไปไหนนะครับอาจจะมีความเหงาอาจจะมีความเศร้านะครับสุขภาพจิตไม่ดีนะยิ่งด้วยสถานการณ์แบบนี้ด้วยนะครับสุขภาพจิตยิ่งย่ำแย่นะครับ ดังนั้นเราควรที่จะ อาจหากิจกรรมนะครับกิจกรรมให้เขาได้ทำไม่ว่าจะเป็น เลี้ยงสัตว์ก็ได้นะครับ ปลูกต้นไม้นะดูแลต้นไม้ นะครับ หรืออาจจะเล่นดนตรีนะครับใครมีความสามารถก็อาจจะให้เล่นดนตรีได้ นะครับเพื่อที่จะไม่ให้เขาได้อยู่ ลำพังนะครับไม่ให้เกิดความเหงาความเศร้าได้นะครับ ให้ความเคารพนะครับให้ความนับถือแล้วก็ยกย่องนะผู้สูงอายุนะให้มีคุณค่ากับ คนในครอบครัวรู้สึกว่าเขามีคุณค่าในครอบครัวมันก็จะทำให้ สุขภาพจิต ของพวกเขานั้นดีขึ้นนะครับ อันนี้คือ สามอ นะครับในการดูแลผู้สูงอายุ นะครับ อาหาร ออกกำลังกาย นะครับอนามัย นะครับสามอย่างนี้นะจะช่วยส่งเสริมสุขภาพนะครับให้กับ ผู้สูงอายุ นะครับ วันนี้ก็ เอาสามหลักนี้ไปก่อนนะครับเอาสามหลักนี้นะคนไหนที่ครอบครัวมีผู้สูงอายุก็นำไปใช้นะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันในครั้งต่อไปนะครับขอบคุณครับ